ลมเย็นเย็นบ้านเราดีก็ห้องแอร์บูนี่ครับอู้แต่ดอนดอนเด่นเด่นนี่เขาเรียกว่าผู้บ่าวปักเบ็ดครับนะ วันนี้ขอมาเล่นมุกจีบสาวนะครับขอมาเล่นมุกจีบจีบอย่างวะ <laughs> มุกจีบ จีบอะไรก็ช่างผมเถอะนี่ครับนะ ขอทำตัวแบบบ้านๆหน่อยครับนะทำตัวให้แต่ให้เรียกสร้างภาพมาเยอะหลายวันแล้วโอเคนะครับนารีนะครับเราเรียกว่าการปักเบ็ดหนึ่งครับเหยื่อเขียดอีโมกับบูไปนะตัวแนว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 นี่ครับนะพิกัดบ้านปีน้อยสุดๆเหมือนเดิมครับนะ กินย้อนมันทุกอย่างไอ้กินเลยกินข้าวกับใบบักม่วงครับผมนะโอ้ยนี่ครับบรรยากาศตอนฝนรินตกตกสดสดสดบรรยากาศน่าเซิงกันครับผมนะโอ้ยน่าปวดโพแต่โอ้ตอนนี้มันครับคิงร้อนแล้วคนคิงรุกแล้ว นี่ครับเอออยู่ใกล้กับพิกัดวัดบ้านเป็นนะคือปิติยานปิติยานครับแต่ผมอดเอาครับผมเนาะเฮ้ยมาดงมาถงมาทาผมนี่นะที่ผมย่านผมจะพอบอกนะครับแต่ว่ามันเป็นความลับของทางราชการเนี่ยห้ามบอกใครเป็นเด็ดขาดครับผมนี่นะนั่นนั่น สิ่งแรกที่ผมกลัวที่สุดคือการถูก ถือหวยครับผมย่านผมถือหวยครับโอ้ยย่านขั้นย่านย่านโพดโพโพดโพนี่ก็โอ้ยย่านนี่ผมย่านครับผมแล้วมาถือกันบั่นน้ำเมี่ยงเขาสนอนนั่นเนาะและไอ้อย่างอีกอย่างหนึ่งที่อย่างที่สองที่ผมกลัวที่สุดคือ ผมย่านถือข่มขืนครับ <laughs> โอ้ยบอกกันว่าล่วงหน้ากันได้เด้อสิได้อาบน้ำทาแป้งหอมๆมันยังกินแซ่บตัวนั้นแม่นบ่ <laughs> มุกครับมุกโอเคนะครับเราจะเดินต่อไปครับเนาะนี่ครับมาถงมาถามาดงมาปาที่ทมที่ย่านอยู่กับบอกไปแล้วแต่ว่าอย่าบอกผู้ใดครับมันเป็นความลับของทางราชการครับผมผมเป็นสายสูบไม่ใช่สายสืบนี่นะสายสูบนะ <laughs> สูบเพื่อการบันเทิงเท่านั้นครับผมนะแล้วล่ะดูดีจังไรเออจังเลยครับผมเดี๋ยวโอ้นี่ครับ รู้สึกว่าปีนี้บ้านเราทุกที่ทุกแห่งครับข้าวจะสวยงามเลยทีเดียวเชียวครับผมนี่งามซุ่มหมองซุ่มบ้านกับนะโอ้มึงเนี่ยเขียวปื้อปื้อครับเขาเรียกว่าเขียวเขียวปื้อปื้อเนี่ย <laughs> จะเขียวยังไม่ได้ไม่ใช่เขียวกับใบชอบก็แล้วกันครับผมนะอ่านี่ครับนี่หลังที่สองผมจะอ่าครับผมจะพาเยี่ยมพายามครับผมเยี่ยมเบ็ดครับเนาะ <laughs> โทษโทษครับผมจะยามเบ็ดครับเอาไงคือผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณ สามสิบหรือสี่สิบหลังโดยประมาณครับเนาะอันละก็สิพยางกลับเขาเรียกว่าย้อนกลับครับยางยางย้อนกลับเขาเรียกว่ากลับเป็นน้ำว้ายน่ะอะไรเนี่ยตัวแนวตัวแนวตัวแนวเขาเรียกว่าเขียดอีโมครับนี่เหยื่อเขียดครับเนาะเทคนิคนี่ไงผมสอบถามมาจากผู้เชี่ยวชาญการโดยเฉพาะนะครับเนาะเขาบอกอันนั้นหนึ่งเมล็ดที่ไงล่ะ ไม่ทันซะแล้วผมพลาดไปแล้วครับเนาะหนึ่งเมล็ดเมื่อกี้เขียดอีโม นี่ครับเนาะวิธีการผมถามจากผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเขาบอกใส่ซีหรือซื้อยี่ห้าหลังเด็ดปลาสี่กิโลครับเนาะมันเป็นยังไงผมเอ้ยเรื่องไหนคำหน้าดอก เทคนิคง่ายๆนะครับนี่ละ ถ้าเราจะปักเบ็ดเป็นปลาตัวใหญ่เนี่ยเขียดเงี้ยเขียดทีนะครับเนี่ย เขาบอกถ้าจะจะได้ปลาตัวใหญ่เขาต้องหักขาเออหักขาครับหักขาสองข้างขาเล็กขาเล็กขาเล็กเนี่ยละหักขาสองข้างแล้วปลาใหญ่เขาเขาต้องทำความสะอาดนะครับทำทำความสะอาดตรงไอ้ตรงพื้นที่เราที่เราใส่นะครับเนาะ ปลาใหญ่มันจะเข่าครับนี่แหละแล้วว่าต้องต้องหักขานะครับหักขาเล็กขาเล็กขาในขาในขาใน เขาบ่ <laughs> หักขาครับนั่น เฮ้ยติดยานแถนี่ครับเนาะเขาบอกกับเขาบอกที่นี่เขามายี่สิบห้าหลังได้ปลาสี่ถึงห้ากิโลครับนี่ละ เนี่ยเขาว่านี่ครับนะเทคนิคง่ายๆถ้าอยากได้ปลาใหญ่เขาหักขาเขียดอีโมครับแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกวาดนะครับถ้ามันกวาดมันจะถือปลาน้อยแล้วก็มันมันจะหนึ่งง่ายๆคือปลามันจะตื่นเต้นครับนะโอเคครับเนาะจำไว้จำไว้ เขาบอกได้ผลชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยผมก็ล่องเมื่อเราก็ได้ผลจริงๆทีเดียวเชื่อเอ้ยยังวะ คือไก่กันแทนเรา ไม่เอาครับผมขอย้ายดีกว่าน้องมันใกล้กันโพด อ่านี่ครับผมจะย้ายไปหลังใหม่พูดฟังผมก็ยังเดินเยอะ เดี๋ยวครับถ้าผมจะเดินล้อๆแล่ๆไปนะเผื่อผมจับเขียดอีโบได้ผมจะเสียบเป็นเหยื่อรอยนะครับเนาะมันจะกินดีกว่ากันทีเดียวเชียวตอนแรกผมจะวันหนาไอเขียดอีโมเนี่ยผมว่ามันจะถือหนาหนาวนะครับหนาเกี้ยวเขาประมาณเนี้ยนี่มันเริ่มกินแล้วครับตั้งแต่ข้าวทุกทีเลยกูข้าวเริ่มจะออกนั่นครับหนึ่งเมล็ด นี่ครับนี่คุปั๊บนี่ ขออนุญาตวางกล้องนะครับมาคนเดียวเขาเสียซีซัดกับผมแล้วมีขาตั้งเหมือนเขาครับนี่อ่ะวางไว้แม่ ผมจะเปลี่ยนจากเหยื่อไส้เดือนดินนะครับจะเป็นเหยื่อเขียดครับเนาะเขียดอีโมครับผมโอ้ยขุบจังสีต้มไส้ผมจังสีครับต้มไส้บักขามเนาะเอ้ยสมไปรวยคือนั่นแหละก็บอกว่าอย่าเลียอย่าเลียเลียอย่างไร ก็บอกว่าอย่าเลียมันเลียจะเนื้อเสียบ <laughs> หมอยติดเฉียวขออนุญาตหยาบคายคุณนะ <coughs> นี่ครับ ผมเดินไป คุบป๊อก นี่ครับผมได้ดึงมาแล้วนะครับเห็นไหม นี่ผมขออนุญาตวางก้อนนะครับผมจะหักขาน้อยมาครับ